ไม่ใครซื้อไม่ใครเสียนะก็ได้พอได้
เอาอะไร อันนี้แกงถั่ว40 บาท เอาด้วย ตั้งหัวตั้งหัว เอาไว้ก่อน มีแบงค์500เอาแบงค์500ก็ได้เลย
เฮ้ยลืมใส่นี่ก็นะ ลืม ใส่ตัวไอ้นั่น
เราจะมาพูดนะตอนแล้ว ไม่ใช่หรอกผม
ไอ้ช่องเนี้ยใส่อะไรฮะ
ตัวนี้เป็นน้ำมัน
อันนี้
ตัวนี้เป็น น้ำยาน้ำมันหล่อโซ่
อ๋อ
ใช่มันจะรุบเติมผสม ก็ไม่ถังเดียว เติมทีละ600ออนอ่ะเนี่ย
อันนี้กรองอันนี้น้ำมัน
เราใส่น้ำมันประมาณนี้600อุตลุปสองฝาพอ
ใส่ผสมไปเลย
ใช่เทไปเข้าไปเลยแล้วเราก็ใส่ด้วยนะ เติมทีละนี่ก็ได้600พอแล้วมันก็ใช้ได้นานอยู่ เวลาเลิกใช้เราอุตลุปลงไปมันจะไปกัดพวกโอลิงเรา ใช่
ไม่ควรมีน้ำมันคาไว้
ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตกเข้าไปในหัวเทียนมันก็จะติดยาก เวลาเราใส่โซ่นะ
ครับ
นี่เรามองอย่างนี้ให้ มองรุ่นก็มีลูกศรให้เดินหน้าหรือว่าปลายฟันตัวเนี้ยมันต้องจิกข้างหน้าตัวนี้ต้องอยู่ข้างหน้าต้องอยู่ตัวนี้ต้องอยู่หันกลับข้างหลัง เนี่ย มันจะมีฟันเล็บมันต้องเดินหน้าถ้าเราใส่กลับอย่างนี้มันจะตัดไม่ออกตัดไม่เข้า ก็คือฟันมันเดินกลับหลัง
โอเค แล้วความตึงของโซ่ฮะขนาดไหน
เดี๋ยวผมบอกเลยไม่ต้องตึงมากนะพี่โซ่ เอาแค่พอให้มัน หย่อนแต่ถ้าตึงมากแล้วมันจะ รางเราจะนี่ ตอนที่เราตั้งโซ่เราไขตัวนี้ไปก่อนไขแค่พอให้มันจับไม่ต้องขันแน่น
แล้วต้องเอาน้ำมันหยอดโซ่ไหม
ก็ถ้ารอบแรกถ้า หยอดหน่อยหนึ่งก็ได้พี่แล้วก็เติมในนั้นก็ปกติแล้วมันก็เข้าไปเลี้ยงกันเอง ให้เราแค่พอให้มันพอแค่ตึงๆนิดๆไม่ต้องแน่นให้มันขยับได้เดี๋ยว เราจะตั้งโซ่ ต้องโซ่กับบิดครับ ดูว่า มันตึงไหมประมาณนี้
อ๋อโอเค ดึงออกมาได้หน่อยหนึ่ง
ลองเลื่อนโซ่ดูก่อน โอเคประมาณนี้แล้วเราก็ล็อก วางแล้วมันลื่นแล้วมันก็ไม่ค่อยตก โอเค
ความตึงประมาณนี้
ถ้าล็อกมันจะตึง
อะไรดีจ๊ะ
มันก็สบาย ตัวนี้ไม่เกี่ยวตัวนี้ประเก็นมันโอเค